จบข่าวติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงและละครรักในรอยลวงกันต่อนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ค่ะ ขันติพลสูปสมันติเวรา เวรย่อมระงับด้วยพลังแห่งขันติ
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปดูแม่แพนด้ายักษ์ที่สวนสัตว์ในกรุงมอสโกของรัสเซียคลอดลูกแพนด้ายักษ์ตัวแรกของทางสวนสัตว์ครับโดยมันมีน้ำหนักแรกเกิดเพียงแค่150 กรัมและยังไม่ทราบเพศซึ่งพ่อแม่ของมันก็คือเจ้าหรูอี้และเจ้าติงติงที่จีนนั้นส่งมอบให้รัสเซียในโอกาสเฉลิมฉลองครบ 70 ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันลาไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ